วันนี้วันดีวันที่15แรกของปีขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดนับจากนี้ไปขอให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลก้าวข้ามปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคก้าวพ้นความทุกข์ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความหวังก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆก้าวที่มีความสุขสิทธิกิจจังสิงทธิกรรมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตะถาคตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธิน